สวัสดีครับผมเก่ง PC Gamer ขอนำเพื่อนๆทุกท่านมารับชมฟุตบอล Premierleague อังกฤษก่อนจริงคู่บิ๊กแมตช์เกมแมนเชสเตอร์ ดาร์บี้แมตช์แล้วครับเป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะเปิดถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งคู่นี้แอดมินเก่งครับจะรับที่ในการฝึกพากย์บรรยายคู่นี้ผ่าน FIFA 23 PlayStation ฝากด้วยผ่านทุกใจผ่านเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเรากันไปด้วยนะครับ เอาละครับเราทุกท่านมาที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้พวกเขาจะต้องลงทำเกมศึกดาร์บี้แมตช์ดวลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แข่งจริงในค่ำคืนวันเสาร์ที่ 14 มกราคมนี้ครับเวลา 19:30 น.ครับถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง True Premier Football 1 และ 2 แล้วก็ทาง True 4K Ultra HD ให้เราแฟนๆชาวไทยได้รับชมกันครับผลงานล่าสุดของแมนยูในรายการคาราบาวครับเอาชนะชาลตันมาได้3-0 ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับไปเยือนแล้วก็พ่ายต่อเซาแธมป์ตันมา0-2นะครับสรุปตารางคะแนนตอนนี้ครับเป็น แมนยูเจ้าบ้านอยู่อันดับที่ 4 ของตารางครับ 17 นัด 35 คะแนนส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่อันดับที่ 2 ครับ 17 นัดมีอยู่ 39 คะแนน มาดูรายชื่อของฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันก่อนนะครับประตูเป็นดาบิด เดเคอาครับกองหลังมีวันบิซาก้าวารานมาติเนสแล้วก็ลุคชอครับกลางมีคาเซมิโร่คู่กับคริสเตียนเอริกเซนครับ3ในรุกเป็นอันโตนี่บรูโน่แล้วก็มาคัสแรดฟอร์ดครับกองหน้าเป็นอองตูนี่มักซิยาวครับ 4-2-3-1 ของฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านนะครับ ส่วนฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมเยือนครับประตูเป็นเอเดสันนะครับกองหลังมีไคลวอลเกอร์จอห์นสโตนมาเดลอาคันยี่ชอคานเซโลครับกลางมีโรดี้เควินเดบรอยอิลคายกูดูกันครับและสามประสานลิยัตมาเรสเออร์ลิงฮาแลนด์แล้วก็แจ็คเกริชครับ 4-3-3 ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมเยือนในวันนี้แหละครับณปัจจุบันแข่งที่ 17 นัดเท่ากันครับแต้มเป็นฝั่งเจ้าบ้านแมนยูตามแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ 4 แต้มครับมีโอกาส ที่จะ ลุ้นสู้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ทำแต้มขยับตามไปเลย1แต้มหากพวกเขาชนะได้ในเกมนี้นะครับซึ่งฟอร์มอยู่ในช่วงที่มั่นใจเอามากๆสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับ เอาละครับเกมเริ่มนี่เป็นแมตช์จำลองก่อนจริงครับผ่าน channel YouTube เก่ง PC Gamer ครับ มาดูว่าจะเป็นแมนยูหรือแมนซิตี้สู้กันใน 90 นาทีจะเป็นฝั่งใดแล้วครับที่ ได้3แต้มสำคัญไปครับครับแรดฟอร์ดได้ตะลุยมาทางซ้ายคืนที่เอ็กเซนบอลหลุดมาที่อองตัวนี้มาร์เซียลเข้าซ้ายซัดเลยครับโอ้โห ช็อตนี้ของมาร์เซียลครับ โอกาสหลุดมาสวยเลยครับว่าเข้าซ้ายซัดเหินข้ามคานไปครับโอ้โห จังหวะได้ทักทายแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับดู action ของเอริกเทนฮากครับเสียดายโอกาสนี้สุดๆของมาร์เซียลครับผ่านมาเพียง3นาทีเศษครับแมนยูได้ลุ้นแล้วนะครับ แมนซิตี้ก็อย่างที่เรียนไปในช่วงแรกเลยว่าพลาด เกมลีกคัพมานะครับดวลกับซาแธมป์ตันแล้วก็พ่ายมาด้วยครับมงหนุนไปครับฝั่งของแมนยูจะเข้าทางของชอคานเซโล เก็บบอลได้เป็นฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคานเซโล จ่อไปตรงกลางเองเลือกมาที่เดบรอยครับให้กับเจดิช คืนโดดี้คานเซโลเล่นสั้นกับกิริชมาให้กับฮาเลนบังก่อนแล้วคืนมาที่เดบรอยกลับมาที่แจ็คกิริชลิงบ้างครับโอ้โหเรียกมาว่าดิกา ปฏิกิริยายังไวครับปัดทิ้งไปได้ โอ้โหได้ทักทายคืนกันฝั่งของแมนซิตี้ โอ้ออกได้ทุกหน้าเลยครับเกมคู่นี้ครับ โอกาสของกิริช เราเลือกมาในเขตโทษแปะให้แล้วกุลกันแปะติดบล็อกแล้วเข้าทางของเดบรอยมาที่ฮาเลนง้างไม่ได้ครับติดวารัน แย่งคืนกลับมาได้ครับฝั่งของแมนยูไนเต็ด ดึงจังหวะชาลงกันไปกับแรชฟอร์ดผ่านมาหนึ่งด่านคืนที่วารานแล้วให้กับเอริกเซนไหลต่อกับที่มาเซียลบูโน่ ไปข้างหน้าไม่ได้คืนเอริกเซนมาแล้วทางซ้ายมีแรชฟอร์ดตวัดกลับเข้ามาให้กับเอริกเซนคืนแรชฟอร์ด พลิกไปยังไม่ได้ครับลูกชอมาตรงกลางที่คาเซมิโร่ มีช่องถึงมาซียาวซ้ายโอ้โหมารับมีกระจอกแต่ว่าตามมาคว้าไว้ได้ครับเอดิสัน อันโตนี่พยายามจะเข้าไปซ้ำจังหวะที่รับหลุดมาของเอดิสันเลยครับ ที่ขวาไว้ได้ทัน โอ้แมนยูมาดูมีความมุ่งมั่นที่จะต้องการล้างตากับแมนซิตี้ให้ได้หลังจากที่เกมแรกที่เจอกันในฤดูกาลนี้ไปเยือนที่เอติฮัดสเตเดียมเนี่ยโดนมาถึง6-3กันแมนยูคืนมาให้ที่ดิก้า ครับลูกช่อวางข้างหน้าโอ้โหเลยแรชฟอร์ดไปไกลครับแล้วเก็บได้ครับฝั่งของซิตี้เดบรอยให้มาที่มาเลสคืนวอลเกอร์ แล้วก็มาครับที่โรดี้ แมนยูก็ยืนตำแหน่งของเองครับเป็นช่องทางจ่ายบอลให้ซิตี้ ต้องขยับหาช่องกันใหม่เลยครับแล้วมีหลุดมาได้มาเลสมาถึงฮาแลนด์จะพลิกโอ้โหวารานครับเข้าถึงก่อน แล้วบูโน่ได้บอลเหลือบมองทางขวามีอันโตนี่ได้ขยับเติมครับที่มาพิซซ่าอันโตนี่รู้ช่องมาโอกาสหลุดของอองโตนี่มาเซียวเข้าที่เท้าขวาแล้วก็ซัดเลยโอ้โห โอ้ยิงกันติดเซฟของเอเดสัน ตรงกรอบครับไม่ข้ามงานแต่ว่าปัดไปได้ครับเอเดสัน โอ้แมนยูอีกครั้งหนึ่งครับโอกาสหลุดมาของมาเซียว ครับลูกเตะมุมทางฝั่งขวาเป็นหน้าที่ของลูกชอ นี่ส่งสัญญาณเลือกจะเล่นสั้นกับเอริกเซนแหละครับได้แล้วเล็งหาเพื่อนเปิดบรรจงมาแล้วได้ขึ้นโค้งจากวันนี้ปัดไม่ได้ครับโอ้โห โอ้ลูกโบกของคาเซมิโร่ครับลูกเซฟของเอเดสันอีกครั้งหนึ่งแมนยูครับ โอกาสมาต่อเนื่องแล้วโอ้โหกำลังจะ เข้าอยู่แต่ว่าเอเดสันพุ่งไปได้เอริกเทนฮากครับ โอ้เหลือประตูครับที่พวกเขายังเจาะซิตี้ไม่ได้แล้วตอนนี้คุมสถานการณ์ไว้ได้ครับมาร่วม28ที่เปิดมุมมาใหม่แล้วสะบัดเสาแรกโอ้โห ยังติดเซฟของเอเดสันอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห เปิดมานี่แม่นๆแล้วที่เปลี่ยนทางเสาแรกของบรูโน่เลยครับแต่ว่าทิศทางของบอลก็ไม่ได้ห่างตัวของเอดิสันมากปัดไว้ได้นะครับ ดู ลูกเต็มมุมสูตรนี้ของแมนยูว่าจะเลือกเล่นอย่างไรเล่นสั้นใหม่แล้วครับหลังที่บรูโน่บ้าง ดึงจังหวะหมุนหลอกหนีมาได้ครับบรูโน่ห่างกลับเข้ามาที่แรดฟอร์ดแล้วให้มาจดจ่อตรงนี้ครับโอ้โห1-0ครับจากราฟาเอลวารานครับแมนยูเต็ดขึ้นนำแล้วครับ โอ้พยายามพับสนามบุกอยู่นานซิตี้ยังตั้งเกมของพวกเขาไม่ได้แล้วก็มาเสียประตูนะครับเล่นจากมุมธงทางฝั่งขวาครับแมนยู โอ้แล้วเป็นราฟาเอลวารานเลยครับโอ้แฟนๆที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้เฮกันก่อนแล้วครับ มาเราแรดฟอร์ดนี่ขยับมาเชื่อมแล้ววารานที่สอดมาครับไม่มีใครตามประกบเลยครับโอ้โหเทกันไปอยู่ที่เสาแรกหมดเลยครับเล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ โอ้แล้วยิงไม่ง่ายครับรู้แต่ว่าวารานทำได้ยอดเยี่ยมครับ ตวัด ให้บอลมาที่เสาไกลเลยครับ 1-0 ครับตอนนี้ แมนยู ขึ้นนำก่อนแล้วครับ ต้องเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าของจริงไม่รู้จะเป็นอย่างไรเลยครับแต่ว่าถ้าผลการแข่งขันในแมตช์จำลองของเราออกมาอย่างไรก็เราก็ตัดสินไปตามนั้นไปก่อนนะครับเพราะว่าไม่มีผลต่อการแข่งขันจริงอย่างแน่นอนเลยครับแฟนๆก็รับชมกันเพื่อเพลินไปก่อนกลับมาดูเกมกันต่อนะครับแมนยูขึ้นนำไปก่อนเลยครับดูว่าซิตี้จะ ทำอย่างไรเปิดมาแล้วโอ้โหลูกชอสกัดมาเดอะบอยเกี่ยวได้ครับให้กับโรดี้ ครับจะมาขึงแมนยูบ้างมาเลสทางขวามีได้เติมไหลมาที่คายวอลเกอร์เปิดมาแล้ว ติดซ้ายของวารันเดียทิ้งออกมาได้ซิตี้เร่งไงไปทำเสียบอลแล้วจะเจอแมนยูย้อนเลยครับดูที่มาซิอัลซ้ายแรดฟอร์ดครับได้บอลมีพื้นที่แรดฟอร์ดที่วอลเกอร์เสียตำแหน่งไปแล้วจี้เข้ามาครับที่แรดฟอร์ดโยงกลับเข้ามาด้านหลังก็อีกเส้นให้กับแรดฟอร์ดใหม่แล้วมีช่องถึงที่มาซิยาวซ้ายโอ้โห โอ้ติดเซฟของเอเดสันโอกาสอีกครั้งหนึ่งของอองโตนี่มาซิยาวครับ โอ้โห บอลดันขึ้นสูงเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้มีปัญหาเกมรับชัดเจนนะครับ การจุดโจมที่รวดเร็วของแมนยูมาใหม่ที่อันโตนี่โยกหนีมาได้ครับแล้วเปิดปัจจุบันที่แรดฟอร์ดซัด ติดบล็อกก่อน โอ้มาได้บอลเล่ของมาคัส แรดฟอร์ด อาคันยี่ถึงก่อนนะครับอาแลนเจอรุมอยู่2เอาตัวรอบไปก่อนคืนมาที่คันเซโล กลับมาที่แจ็คกิริชสายมีได้เติมแล้วที่คันเซโล เอาเลงครับเบิ้ลตรงกลางที่กุนโดกันโยกโอ้โหไม่ผ่านกาเซมิโร่แล้วเสียบอลไปเลยครับแมนยูจะย้อนทางขวาอันโตนี่ เกี่ยวได้แต่ว่าคานเซโลเหลี่ยมดีกว่านะครับแย่งคืนกลับมาได้ครับซิตี้เดอะบอยคืนโรดี้กลับมาที่เดอะบอยช่องนี้หาเล่นโอ้โหให้บอลไปครับเควินเดอะบรอย โอ้นี่เกมรับแมนยูไนเต็ดครับโดยเฉพาะแผงมิดฟิลด์ตรงกลางแผงอีกเซนแล้วก็คาเซมิโร่ทำที่อย่างยอดเยี่ยมครับเก็บบอลเลนกลางของซิตี้ไว้อยู่เลยครับจบครึ่งแรกครับผ่านไป 45 นาทีครับเป็นเจ้าบ้านนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่1-0ครับเดี๋ยวเราจะไปพักกันสักครู่เดียวครับจะกลับมารับชมแมตช์จำลองคู่นี้กันต่อครับในครึ่งหลังอีก 45 นาทีครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันครับผม เอาละครับกลับมาชมเกมคู่นี้กันต่อในครึ่งหลังนะครับจบครึ่งแรกผ่านไป 45 นาทีครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านครับนำแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่1-0นะครับแต่ประตูขึ้นนำ จาก ลูกยิงของราฟาเอล วารานนะครับ ครับเกมครึ่งหลังซิตี้อาจจะไปปรับแก้มาแล้วนะครับเรียบร้อย การรองบอลที่หาช่องจ่ายโอ้โหเจอกาเซมิโร่ดักได้อีกแล้วครับแล้วแมนยู แย่งบอลกลับมาได้เร็วนะครับ เลนกลางอย่างเอริเซนกับกาเซมิโร่แล้วบรูโน่มีช่องขยับมาซียาวได้บอลแรชฟอร์ดเติมไปทางซ้ายแล้วหลุดมาทางฝั่งซ้ายครับมาคัส แรชฟอร์ดมองหาเพื่อนแล้วคืนกลับมาที่มาซียาวพลิกยังไม่ได้มีบรูโน่เลยครับเข้าขวาแล้วบรูโน่ซัดเลยครับโอ้โห มาแต่งหาช่องยิงจนได้ครับบรูโน่ ยังไม่ผ่านมือของเอริสันยัง 1-0 อยู่นะครับแมนยู โอ้โหแฟนๆก็เฮลฟอร์ดนี้ต้องการประตูที่2เพื่อความอุ่นใจครับในการดวลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ มาครึ่งหลังพอตัดบอลกลับมาได้นี่พวกเขาก็มาเดินเกมบุกเข้าใส่แมนซิตี้ต่อเลยครับ โอกาสเตะมุม5ครั้งเลยนะครับแมนยูเปิดด้วยซ้ายมาครับเราได้สะบัดเปลี่ยนทางมาโอ้โห โอ้ลูกโขกของมาร์ติเนส ติดเซฟของเอดิสันแล้วครับ มือขอรอแล้วนี่เขามาสะบัดไปที่เสาแรกแล้วคุมเสาอยู่แล้วครับเอดิสัน เกมนี้ทำหน้าที่หนักเลยนะครับ ไม่มีครับเดนสันทิ้งเพื่อนไว้ในกรอบแล้วเปิดมาด้วยซ้ายได้โบงอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหของบรูโน่ กดไม่ลงครับบรูโน่เฟร์นันเดส เกมนี้เปิดแม่นเลยนะครับลูกชอ เจ้าตัวก็มีโอกาสก่อนหน้านี้ด้วยครับที่ทำให้ได้มาลุ้นเตะมุมนะครับจากลูกยิงของเขาแต่ว่ายังไม่ผ่านมือของเอาแล้วไปจ่ายพลาดหรือเปล่าครับโอ้โหเกือบไปครับ <laughs> เอดิสัน ไม่มีน้ำหนักขาดเกินอยู่ครับซิตี้ดูสูญเสียความมั่นใจไปเลยนะครับเอดิสัน
Substitution for Manchester City.
ครับแมนซิตี้มีขยับเปลี่ยนเลยครับ
Coming off the pitch, number 8, Ilkay Gundogan,
ส่งแบโดซิวาครับมาแทนเอลคายกุนโดกันครับซึ่งแดนกลางวันนี้ก็ดูจะมีปัญหาชัดเจนครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ
to be replaced by number 20, Bernardo Silva.
มาร์ติเนส อากายมาแรดฟอร์ดพลิกหนีได้แล้วดูทางซ้ายลูกชอครับเติมมาแล้วครับบีมาเจ้ายกมือขออยู่ที่ลูกชอโยกมาเข้าขวาลูกชอไปซ้ายอีกครั้งหนึ่งแล้วจังหวะสุดท้ายเปิดไม่ได้ครับโอ้โหติดคันยี่ก่อนครับมาให้ช้าไปหน่อยครับลูกชอ โอ้จะลังเลครับขอไปเองเลยครับ อีกครั้งหนึ่งที่ พลาดโอกาสไปนะครับแมนยูทางเกมทางฝั่งซ้ายของลูกชอ เปิดมาแล้วโอ้โหมาเลยเสียหลักไปโอ้ผู้สิน ให้ครับ
Substitution for Manchester United. Coming off the pitch,
ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีเปลี่ยนบ้างนะครับส่งเฟรดลงมาแทนคริสเตียนเอริกเซนแล้วก็ฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับส่ง
number 14, Christian Eriksen, to be replaced by number 17, Fred.
ฟิลโฟเดนครับมาแทน
Substitution for Manchester City.
แจ็ค กิริช นะครับเป็นฟรีคิกของแมนเชสเตอร์
Coming off the pitch, number 10, Jack Grealish,
ซิตี้เดอบรอยเปิดโค้งๆมาแล้ว
to be replaced by
ขึ้นโค้งได้ครับแรดฟอร์ด
number 47,
ก็ยังเข้าทางของเดอบรอยอยู่
Phil Foden.
หาช่องจะเลือกอย่างไรโรดี้รออยู่แล้วที่มาเลสเข้าซ้ายแล้วซัดเลยครับโอ้โหดิกา ว้าพุ่งปัดไม่ได้ครับ ซ้ายของมาเลส โอกาสใกล้เคียงที่จะตีเสมอของแมนซิตี้ครับแต่เดกาไม่ยอมครับ เร่งจังหวะแล้วนะครับทีมเยือนเดอบรอย มีขยับไปใกล้ๆเลือกเล่นสั้นกับโฟเดนแล้วครับโฟเดนโยกเข้าซ้ายคืนเดอบรอยแล้วให้กับมาเลส ว่าของแถว2นอกกรอบเขตโทษครับโรดี้บังพลิกไม่ได้หาช่องต้องตวัดเข้าไปครับติดวารัน แก้ไขครับที่วันบิสก้า เลือกอันโตนี่ลุงช่วยเกมรับก่อนครับอันโตนี่แล้วคาเซมิโร่ไปเองครับให้กับมาซิยาแล้วดูแรดฟอร์ดโอ้โหจังหวะนี้ครับความเร็วของแรดฟอร์ด ขาด่วนครับจอโซนอยู่แรดฟอร์ดบังแล้วไม่มีช่องจะพลิกยิงเลยครับคืนลูกช่อซ้ายมีมาซียาวเลยครับโอ้โห ยัง 1-0 อยู่ จังหวะจัดไกลนอกกรอบเขตโทษของมาซิยาวครับ โอ้นี่มีโอกาสยิงน่าจะมากกว่าใครเพื่อนเลยครับในฝั่งของแนวรุกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่าก็พยายามเต็มที่เลยครับมาซิยาว ยังทำประตูให้กับทีมประตูที่2ไม่ได้เลยครับ เอาเราไปพลาดครับโอ้การนี้เราดูที่บูโน่มาที่มาซิยาโอ้โหลูกนี้ชนคานแล้วยังไม่ได้ครับ โอ้ดูปริเอเดสันครับดู จ่ายบอลให้เพื่อนนี่ผิดพลาดเยอะเลยนะครับ โอ้นี่ครับมาน้ำหนักขาดขาดเกินเกินครับเจ้าตัว ไม่บ่อยครั้งนักที่จะเห็น เจ้าตัวเป็นแบบนี้นะครับเอเดสันครับแมนยูตอนนี้เร่ง ขวาได้ขยับเติมอันโตนี่ ดวลกับอาคันยี่อันโตนี่เดี่ยวๆคืนที่ผ่านบิสก้าเราช่องถึงคาเซมิโร่เอาเราไม่มีใครเข้าคาเซมิโร่เลยครับโอ้โห โอ้สัดไกลแบบนี้ก็2-0เลยครับจากคาเซมิโร่ครับ ยิงได้หนักหน่วงเหลือเกินครับ โอ้เปิดช่องว่างแล้วเจ้าตัวเติมมาด้วยครับ โอ้แมนซิตี้ไปเปิดช่องนี้กับคาเซมิโร่ครับ หมุนที่ยิงหนักไปแล้วโอ้โหซัดไกลครับ วิถีบอลพุ่งตรงชนเสาไกลเข้าประตูไปอย่างสวยงามครับ โอ้2-0ครับ ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด โอ้ถ้าจบตรงนี้ก็กำลังจะเป็นสีแดงเลยครับ โอ้โหแมนเชสเตอร์ซิตี้คนที่ หายไปเลยในเกมนี้ก็เป็นสุดยอดกองหน้าของเขาอย่างเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นะครับในการจำลองแมตช์ RDI ชุดนี้แหละครับ ก็ต้องไปว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับแมตช์จริงอย่าลืมนะครับเพื่อนๆนะครับใน ค่ำคืนวันเสาร์นี้ครับ 19:30 น.นะครับ อากามาเลส แล้วก็วันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนๆแฟนๆที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่อาจจะยังเป็นเด็ก หรือว่าตอนนี้โตขึ้นแล้วก็อย่างไรดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับท่านแข็งแรงครับคิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนานะครับ แมนซิตี้มีเปลี่ยนตัวนะครับส่งยูเลียนอัลวาเรสมาแทนโรดี้ครับ ส่งแนวรุกลงมาเพิ่มเปิดมาแล้วมงออกสกัดออกมาได้ครับ วานบิซาก้า แย่งมาได้ครับขอไปเองก่อน <laughs> ให้เพื่อนไม่ดีซิตี้ได้ไหม ครับฉีกมาอยู่ทางฝั่งซ้ายครับเควินเดอบรอย ดีดใส่ก่อนมับ <laughs> รถได้แปลของ โอ้ซัดอีกครั้งหนึ่งครับ <laughs> แม่ดูครับ โอ้แปลของโฟเดนเพื่อสักครู่นี้ติดบล็อกของมาร์ติเนส โอ้โห แล้วดูได้ซัดเองเลยครับยูเลียนอัลวาเรส วันเด็กเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยกันด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามรับชมกันเสมอมาครับผม หาโอกาสช่วง ท้ายครับช่วงทดเวลาเพิ่มแล้วครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ผู้ตัดสินรอให้สัญญาณนะครับ มี แฟนๆจะลงมาป่วนนะครับเกมยังไม่จบเลยครับผู้ตัดสินยังให้เริ่มเกมไม่ได้เราต้องไม่ตัดภาพไปนะครับเปิดมาแล้วตั้งยิงเลยครับโอ้โหของมาเลส พักเองแล้วชงเองแล้วครับแต่ว่าหลุดกรอบออกไปครับ โอ้โหมาเลส ไม่ง่ายครับช็อตนี้ ดูจากมุมนี้ก็เล็งไปที่เสาไกลนะครับ ก็เต็มที่ครับฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแต่ว่าต้องชมครับเกมรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในวันนี้ กับช่วงเวลาที่เหลืออยู่ครับ เราจะเข้าสู่ช่วง2นาทีสุดท้ายครับ เปิดขึ้นมาแล้วอันโตนี่เก็บได้นี่ครับคนที่จะโดดเด่นมากเป็นคาเซมิโร่เลยนะครับในเกมนี้ อาบิสก้าให้ครับบรูโน่ครับอันโตนี่มาที่เฟร็ดเราบีช่องถึงบรูโน่ซัดเลยครับโอ้จะปิด 3-0 ให้ได้แต่ว่าติดเซฟของเอเดสัน โอ้ทดมาครบแล้วด้วยครับอามาลุ้นจังหวะสุดท้ายของเกมนะครับ ลูกเตะมุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เปิดโดยลุคชอเลยครับ ลิงหาเพื่อนขอเปิดไปหลุนแล้วเปิดมาโขกสกัดออกมาได้ครับชอคานเซโล แล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมนี้ไปเป็นว่าในแมตช์จำลองการแข่งขันครับเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ด้วยสกอร์2-0ครับวันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติครับสุขสันต์วันเด็กแห่งชาติสำหรับเพื่อนๆที่เป็นเด็กแล้วก็เราที่เติบโตมาด้วยกันร่วม 6-7 ปีนะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับเดินทางไปไหนครับท่องเที่ยวที่แห่งหนตำบลใดครับให้ท่านปลอดภัยในการเดินทางแล้วก็มีความสุขมากๆครับในวันนี้นะครับแล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในแมตช์ต่อไปครับ ขอบคุณด้วยนะครับฝากถูกใจครับช่วยกดไลค์กดแชร์ช่องของเราไว้อีกสักช่องหนึ่งนะครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนมีความสุขในการรับชมฟุตบอลนะครับผมสวัสดีครับ